าบนมัสการสบายดีสุขีจเจริญพรในขณะนี้ก็น้อยอัตามาพาปจารย์พิพา,พาอยู่ที่วัดบ้านนาสะลาะ <Hey. S 1> ซึ่งก็มาเ oh. บิงมาสำรวจเบิงเป็นกอศาลานะมาเบิงศาลาบ้านเพิ่นอันนี้ก็คือศาลาเนาะที่บ้านนาสะลาะเพิ่นกำลัง ก่อสร้างสารหุงธรรมหลังไงในขณะนี้กำลังก่อหลังคาถือว่ากได้ลายแล้วเนาะซึ่งงบประมาณเพิน่นได้หมดไปแล้วประมาณร้อยก่าล้านเพิ่นว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดหลังคาในขณะนี้นี่ก็แม่น กุฏิเพิ่นเนาะกุฏิวัดนี่เพิ่นก็นมีกุฏิชองหลังเชิงศาลาศาลากำลังสารา้สางกำลังสร้งสางใหม่ออยังบอ่อสำเร็จเถอะ อยู่ทางหลังนี่ก็มีหนองสาอีกเนาะวัดเพ่นนี่มีหนองสาหนองสาพวกกะปลูกต้นไม้ใบหญ้าปลูกผักปลูกหญ้าซึ่งก็มีความกว้างนี่ก็อาจจะประมาณเสาเนาะประมาณเสาปลายคูณสิบกว่าสิบสี่เนาะประมาณสี่สิบห้าเมตร ประมาณชาหาคุณชิบหานี่แหละาหาคณชิพหาประมาณนี้ถือว่าฝนเห็ดได้ไปหลายเติบเนาะอยังมุ่งหลงังคาอ่ามุ่งหลงังคา<ม>เห็ดหลงังคาแล้วก็ปูพื้น